คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีคาถาบทเดียว แต่เอาอยู่ทั้งทางเมตตามหามงคล และก็คงกระพันชาตรีนะก่อนท่องก็ควรรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อสังวิสุโล ปุสะภุพะ สังวิทาปุกะยะปะ นะโมพุทธายะ มะอะอุ อะระหัง ท่านว่าท่องอย่างน้อยสามจบนะสามจบหรือสามรอบนั่นเองนะครับ คาถาบทนี้ในตำราไม่ได้ระบุว่าเป็น ของเกจิอาจารย์ท่านใดนะเพียงแต่มีข้อบ่งใช้ว่า ให้อิทธิคุณครอบจักรวาลโดยเฉพาะ สายเมตตา มหาเสน่ห์เนี่ย เมตตามหานิยมเนี่ยนะครับ ก่อนออกไปพบปะผู้คนนะ เราก็ควรเสกมนต์นี้เสกปากเปล่าก็ได้นะ เสกปากเปล่าพนมมือขึ้นนะแล้วก็ลูบหัวตัวเองนะ หรือจะเสกแป้งผัดหน้าแป้งก็ต้อง ใช้ไม่เยอะใช้แค่พอให้รู้ว่ามีแป้งนะแล้วก็ เสกแป้งแล้วก็ผัดหน้าเราหรือจะเสกขี้ผึ้งนะท่านว่าได้ทั้งนั้นนะเสก ขึ้นอยู่กับเรานะเราจะเสก เครื่องรางของเมตตานี่ก็ได้นะครับ หรือจะเน้นเจรจาพาที จะมีลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย ค้าง่ายขายคล่องหาก หากในทางคงกระพันชาตรีแล้ว เสกนะครับเสก บ่อยๆหมายถึงว่าเราว่างเราก็สวดท่องภาวนาตลอดภาวนาเป็นนิดอะไรประมาณนั้นแล้วจะแคล้วคลาดปราศจากผู้คนคิดร้ายหรือใครจะทำร้ายก็ทำไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ครูบาอาจารย์ท่านระบุเอาไว้นะ หรือจะเอาคาถานี้เสกเป่าวัตถุมงคลก็ได้อีกนะถ้าหากเป็น สาย แสวงโชคลาภ ชอบเสี่ยงโชควัดดวง อันนี้ก็ได้นะครับใช้คาถานี้เสกเป่า วัตถุอาคมวัตถุของขลังเกี่ยวกับโชคลาภนะเสกเป่าสำทับลงไปอีกทีเพิ่มอิทธิคุณได้นะครับ ท่านว่าให้ปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยคาถาบทนี้ก่อนออกจากบ้านดวงจะดีอย่าบอกใครเชียว ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ การจะใช้เวทมนต์คาถาใดๆให้ศักดิ์สิทธิ์บังเกิดพลานุภาพความเข้มขลัง ควรต้องมีการยกครูนะยกขันครูและกล่าวขออนุญาตต่อผู้เป็นเจ้าของวิชา ในกรณีที่ไม่ทราบชื่อเกจิเจ้าของวิชาให้จุดธูปสามดอกสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ และและก็กล่าวขออนุญาตต่อหิ้งพระนะต่อหน้าหิ้งพระเนี่ยเพราะว่าเรา จะนำคาถาบทนี้ไปใช้งานนะให้กล่าวดังนี้นะครับ สาธุท่านครูผู้เป็นเจ้าของวิชาศิษย์ขออนุญาตนำมนต์คาถานี้ไปใช้งานด้วยความสุจริตจะประพฤติยึดความดีงามคงอยู่ในศีลธรรมตามครรลองประเพณีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตา ขอบารมีครูปู่ฤาษีเทวดาฟ้าดินโปรดเมตตาอุ้มชูลูกศิษย์ด้วยเถินสาธุ ผู้รู้บอกมาว่าวิธีนี้ใครจะนำไปใช้ไปใช้กับบทคาถาบทไหนหรือสิ่งของสิ่งใดที่เป็น ของขลังนะในกรณีที่เราไม่ทราบชื่อเอ่อทราบนามผู้ผูกมนต์คาถาหรือเจ้าของของดีของขลังตรงนั้นนะ แต่จะให้ดีการยกขันครูเนี่ยตามประเพณีถือเป็นพิธีกรรม คือเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ควรสุดนะเพราะเราก็ จะพูดได้ว่าเป็นศิษย์มีครู แล้วสิ่ง คาถาใดๆทั้งหมด มีครูมี ผู้ผูกมนต์ผูกคาถาหมดนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะถูกหลงลืมไปบ้างผู้ที่ เป็นเจ้าของวิชาตัวจริงอาจจะถูกหลงลืมหรือว่า มาถึงลูกหลานแล้วส่วนนี้หายไปเหลือแต่คาถาเอาไว้ นะเราก็ควรจะทำพิธีขอเขานะครับเพื่อประโยชน์ ให้ได้สูงสุดนะ เพราะเราถือว่าเป็นของดีเราก็จะทำให้มันดีนะครับ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข โชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก่อนย่ามนอนให้ได้เงินหมื่นย่ามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ